หอมมากโอ้ยดูสิ ควันกุยกุยกุยเลยนะคะ อ้าสวัสดีจิว สวัสดีนะคะ สวัสดีแอดมินด้วยนะคะแหมช่วงเช้านี้เรามีนัดกันอีกแล้วนะคะ อีกสองบูธสองบูธในช่วงเช้าบูธแรกก่อนเลยนะคะ ที่เรามาเจอกันยังอยู่กับของกินอร่อยอร่อยงานดีๆกับ Amazon Garden on Sunee ของเราอยู่นะคะจาเชียวค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านจังว่าแซ่บ <laughs> ถ้าพูดภาษาอีสานบ้านเรานะจังว่าแซ่บนะคะโอ้ก็จังว่าจักสั้นนะคะโอ้มันแซ่บอีหลีนะคะ ขนมเขาค่ะมาดูค่ะจันเชียวค่ะ signature ของที่ร้านจังว่าแซ่บนี่นะคะ ก็คือขนมสาคูไส้ถั่วล้วน แบบดีต่อสุขภาพ healthy healthy เป็นไส้ถั่วเป็นสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ อันนี้ก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อย นี่เรามาดูไส้เขาค่ะเนี่ยไส้ถั่วล้วนๆเลยนะคะเจเชียวค่ะ ตื่นกันหรือยังเอ่ยทักทายเจเชียวทั้งหกเก้าเลยนะคะเก้าท่านนะคะ วันนี้ นี่วันที่ทำแบบเยอะมากๆเลย อยู่กับเจ้าของร้านสุดหล่อนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรคะ
พี่โอครับผม
พี่โอนะคะ
ครับผม
พี่โอ วันนี้ อยากจะให้พี่โอเนี่ยมาทำขนมอร่อยๆให้เรากินหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขนมอะไรที่อร่อยที่สุดในร้านพี่คะ
ก็มี สาคูไส้ถั่วแล้วก็ปากหม้อไส้ถั่ว
อันนี้เลยใช่ไหม
อันเดียวกันนะครับ
อันนี้เลยใช่ไหมที่อร่อยมาก
ครับมีดอกมีดอกอัญชัน
อ่า
อืมดีต่อสุขภาพ
สุดๆเลย
สุดๆเลยนะครับ
นะคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาให้พี่โอทำให้ให้ทานกันนะคะ สดๆเลยค่ะอ่านี่นะคะ
ครับ ครับ
มาดูกันค่ะ
ที่การทำ
วิธีการทำนะคะเนี่ยค่ะแอดมินซูมเลยค่ะค่ะ อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่า
ดอกดอกอัญชันจ้ะปากหม้อดอกอัญชันครับผม
อ๋อเป็นปากหม้อใช่ไหมคะพี่นี้
ครับ นี่ปากหม้อดอกอัญชันครับ
อ่าวางแล้วนะคะ
นี่ทำใหม่ๆเลยจ้ะ
วางแล้วนะคะ
ครับ
หม้อหนึ่งเนี่ยก็จะ หม้อหนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณสี่อันใช่ไหมคะพี่
สี่ชิ้นครับผม
อ่าสี่ชิ้นนะคะ
ชุดหนึ่งมีแปดชิ้นนะครับ ชุดหนึ่ง
ค่ะ ขายชุดละเท่าไหร่คะพี่โอ
วันนี้เรามาขายราคาปกติในสุนีปกติสามกล่องร้อยวันนี้เรามาขายอยู่สามสิบบาทนะครับกล่องละสามสิบบาท
โหกล่องละสามสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ครับ ราคาเหมือนข้างนอกเลยครับ นะครับ
อืมน่ากินน่ากินมาก อันนี้เป็นปากหม้อใช่ไหมคะพี่
อันนี้ปากหม้ออันนี้เป็นแป้งปากหม้อแต่ไส้เป็นไส้ถั่วหมดนะครับ
ค่ะ เป็นแบบไส้เพื่อสุขภาพเนาะ
ครับ
เวลาเรากินเข้าไปเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเหมือนกินไส้หมูเลยนะคะพี่โอ ลูกค้าเข้าใจผิดเยอะไหมคะ
ก็เข้าใจผิดเหมือนกันนะครับว่า เหมือนมีหมูแต่ไม่มีนะครับ
เออ อ๋อแต่มันเป็นไส้ถั่วล้วนๆเลยนะคะตอนเนี้ย
ครับ ครับผมไส้ถั่วล้วนๆครับ
เออแล้วมันอร่อยมาก
ครับ
อร่อยมากเดี๋ยวจะมากินเยอะๆอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่เขาปั้น
อันนี้ปั้นสดๆเลยนะครับ อันนี้อันนี้ปั้นสดๆเลย
นะเวลาปั้นเนี่ยนะคะ
นะครับ
คือถูกหลักสะอาดทุกอย่างนะคะ
ครับผมทุกอย่างเราทำเองหมดทุกอย่างครับถั่วคั่วเองไส้ผัดเอง
พี่โอก็ อืม
ทุกอย่างกระเทียมเจียวเองหมดครับ ทุกอย่างเราทำเองหมด
เออทำเอง handmade ด้วยใจ
ครับ
นะคะ เพื่อคุณลูกค้าของเราเลยทีเดียวนะ นี่นี่นี่เวลาเวลาปั้นเนี่ยนะคะ ตัวนี้เป็นเป็นสาคูใช่ไหมคะพี่
อันนี้เป็นสาคูครับ
ปั้นอยู่
ปั้นอยู่ครับเราว่างเราก็ปั้นแล้วก็ดูด้วย
อ่า เออเนี่ยนะคะ
เนี่ยถ้าแป้งสุกปุ๊บ เราก็หันมาใส่แป้งเลยอย่างเงี้ยสุกแล้ว
อ่ะ อ่า ทีนี้ ตอนนี้เป็นปากหม้อเนาะ
อันนี้เป็นปากหม้อครับ
พี่โอก็ทำสองอย่างรวมกันเลยใช่ไหมคะปากหม้อไปด้วยปั้นสาคูไปด้วย
ครับผมปั้นสาคูไปด้วยทำสดๆใหม่ๆครับทุกวัน
อ่า พออีตัวเนี้ยถ้าปั้นปั้นสาคูเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาไปนึ่งใช่ไหมคะ
ครับผม
เดี๋ยวขอดูสาคูหน่อยค่ะพี่โอ
อันนี้นึ่งเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับผม
โห
จะเป็นยังไงอันนี้สุกแล้วครับ
ดูค่ะจะเชี่ยวดูควันควันโอ้โห ดูสิคะ
ใหม่ๆเลยจ้า
ดูหน้าพี่โอสิ คือแบบพี่โอนี่ก็อังไฟตลอดอังควันตลอดอะหน้าเขาจะแบบว่านุ่มชุ่มชื่น
ชื่นชื่น ชื่นตลอดเลยนะครับ
อิจฉานะอิจฉาพี่โอนะ ดูดูหน้าเด็กเลยนะคะ เพราะว่าทำอโรมาเทอราปีอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ อันนี้ต้องผสมน้ำนิดนึงนะกันติดไม่ให้ติดนะครับ
อ๋อไม่ให้ไม่ให้มันติดกระทะใช่ไหมคะพี่โอ
ครับเราไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะครับผมน้ำมันคือมาแตะเนี่ย
อ่าฮะ มีหน้าล่ะมีหน้าล่ะ
ดูนะครับ
ขนม
ไม่ให้ไม่ให้อมน้ำมันเยอะ
ค่ะ
น้ำมันคือมาแตะคือไม่ให้มันติดกันแค่นี้ครับผมแล้วก็วางเลยนะครับ
อืม
นี่คือเสร็จแล้วนี่ใหม่ๆเลยครับใส
ดูสิ โอ้ คุณลูกค้าค่ะ ใหม่ๆ สดสดร้อนร้อนๆทำร้อนร้อนสดสดๆ ทุกวันนะคะ เวลาคุณลูกค้ามาซื้อเนี่ยเขาจะได้ทานสดๆ
ครับผม
แบบนี้ตลอดเวลา
ครับ
เราจะไม่มีทำออกมาแบบค้างคืนไม่มีแน่นอนเพราะว่า
ครับ ไม่มีครับ เพราะว่าหมดทุกวันครับผมหมดทุกวัน
ใช่เนี่ย กำลังจะพูดกับพี่โอแหละ หมดทุกวัน
<laughs> หมดทุกวันนะจ๊ะ
นะ เพราะว่าต้องต้องมาแต่ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ ถึงจะได้ทาน
ครับ
แต่ว่าช่วงแบบเย็นๆห้าหกโมงเนี่ยหมดแล้วนะใช่ไหมพี่โอ
หมดแล้วนะครับ หมดแล้วครับผมเย็นมาหมดแล้วครับผม
นะคะ เออฮะเนี่ยปกติคือขายสามห้าเนาะแต่ว่ามาเฉพาะงานเนี่ย
ครับ มาเฉพาะงานนี้ขายสามสิบบาท
สามสิบบาทสามกล่อง
สามกล่องก็เก้าสิบ
เก้าสิบสิ <laughs> สติยังดีสติยังดี
<laughs> เหมือนเดิมนะ <laughs>
<laughs> ถ้าไปขายข้างนอกก็สามกล่องร้อยนะจ๊ะ
ข้างนอกข้างนอกก็ราคานี้แหละครับ เพราะว่าครับว่า
อ๋อเดี๋ยวนี้พี่ปรับลดราคาแล้วนะใช่ไหม
ปรับลดราคาครับ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ก็ช่วยด้วยเนาะ
ด้วยด้วยครับ
ช่วยลูกค้าด้วยนะคะ
ครับผม
น่ารักที่สุดเลย พี่อ๋อคะนอกจากจะมีสาคูไส้ถั่วอร่อยอร่อยแล้ว เป็นปากหม้อด้วย เป็นแบบสาคูแล้วด้วย ยังมีขนมอะไรทานอีกคะที่ร้าน
ก็มีขนมมันครับยังไม่ได้เอาขึ้นมาเลยอันนี้เป็นหมี่กรอบครับของคุณนาย
อืม อ่ามีกรอบก่อนเนาะตอนนี้
ครับหมี่กรอบ
มีกรอบนี่มาทำมาจากไหนคะพี่
มาจาก ของไอ้คุณนายครับ คุณนายแกทำมาส่ง
เอ้าของคุณนาย
ของคุณนายเลยนะ ของคุณนายเลยนะ
อ๋อ นี่คุณนายนี่บอกว่าร่ำรวยไม่พอคุณนายก็จะรวยเพิ่มเติมเข้าไปอีกก็ทำขนมขายอยู่นะคะ
ก็บอกครับ ครับผม ครับ
อันนี้ตอนนี้ก็ราคาเท่าไหร่คะพี่โอ
สามสิบบาทครับวันนี้เซลล์สุดๆเลยครับ ขายราคาเดียวหมดเลย ให้ขายง่าย
สามสิบบาทสามสิบบาทนะคะ ราคาเดียวเลยจริง ๆนะคะตอนนี้
ๆครับผม
ชาวโซเชียลค่ะขออนุญาตทักทายหน่อยนะคะที่เข้ามาตอนแรกเนี่ย ก็คือเก้าคนเนาะ
สวัสดีครับ
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่คนแล้วนะ
จะไม่กินอะไรครับ
นะคะ ของแอดมินเนี่ยเท่าไหร่แล้วคะของแอดมิน
ได้เลยครับผมได้เลย สามสิบบาท
สิบเอ็ดท่านเหรอคะเดี๋ยวขอดูของ เอ็ม ซี เนซี่หน่อยนะคะว่า
ทุกอย่างสามสิบบาทเลยในร้าน
อู้คาซิเนซี่มีสิบสองเพราะว่าเพิ่มของตัวเองมาหนึ่ง <laughs> สิบสี่แล้วค่ะ สิบสี่มาแล้วนะคะตอนนี้มีคุณกัลยาณพัฒน์นะคะร่วมชมอยู่ขอบพระคุณมากมายเลยจริงๆนะคะ
เอารวมไหมหรือธรรมดา
เข้ามาสิบหกท่านก็ยังดูอยู่นะ ตอนนี้ติดสติกเกอร์น้ำลายไหลยืดมาได้เลยนะคะตอนนี้นะเพราะว่าจะถึงเวลาที่เราจะกินยั่วๆกันแล้วนะคะแต่ว่าจะนี้ให้ให้พี่โอขายของกันนะลูกค้ามาเยอะลูกค้ามานะคะสั่งของสดๆนี่เราสดนะเราไลฟ์สดทุกอย่างมันก็ไลฟ์สดทุกอย่างนะคะเนี่ยแกขายอยู่แกขายอยู่เดี๋ยวจะกินยั่วๆให้ให้ชาเชียวดูแต่ว่าในระหว่างที่เราพี่โอขายของอยู่นี้นะคะ ใครอยากกินขนมปากหม้อ ฟรีๆบ้างจ้าในแอดมินยกมือก่อนเพื่อนเลยนะ <laughs> แอดมินจะเล่นเกมทันไหมอ่ะวันนี้เราจะมีรางวัลแจกถึงสามรางวัลเลยนะคะชาเชียววันนี้พี่โอก็ให้แบบใจป๋าใจป๋าสุดๆอ่ะแกบอกว่าสามรางวัลนี้แกให้รางวัลละสองกล่องเลยนะคะขนมกันนะ โอ้ สองวันละคนละสองกล่องเลยนะคะชาวยูชิวนี่นี่นี่คุณลำพูนจากลำปางมาแล้วมาแล้ว <laughs> คุณลำพูนเอามาเล่นเกมกันนะคะจะได้กินขนมปากหม้อนะสองกล่องนี่แกจะให้ให้ทุกอย่างเลยคือมาเลือกเอาจะเอาหมี่กรอบก็ได้จะเอาขนมปากหม้อของแกนี่ก็ได้คนละสองกล่องเลยนะจ๊ะสามรางวัลนี้เอาล่ะ เกมของเราค่ะถ้าสองกล่องก็ต้องยากสิ ต้องยากแอดมินพูดเลยวันนี้ สองกล่องเลยนะโซเชียลนะ มานะคะมานะคะตอนนี้สิบหกท่านที่ที่สองอยู่นะคะ กติกามีอยู่ว่าคนที่จะได้รับรางวัลของเราในวันนี้นั้น จะต้องกดไลค์กดแชร์อันนี้พื้นฐานเลยนะพื้นฐานเลยนะ จะต้องกดไลค์กดแชร์ใน Live ของเราอยู่ตอนนี้นะคะแล้วแคปมาส่งให้แอดมิน ตรงนี้ตรงนี้ ใต้ข้อความนี้นะคะตอนนี้นะอย่าเข้า inbox นะ inbox ผิดกติกานะไม่ได้รางวัลจะจะบอกให้นะโอเค เกมของเรา ไอ้คูปองนี้คูปองเนี่ยมารับมารับที่ประชาสัมพันธ์คูปองรับขนม <laughs> สามรางวัลโอเค เกมของเรา มีอยู่ว่า ให้ ให้ตอบมาให้ตอบมา ว่า ร้านจังว่าแซบนี่นะคะ มีขนม ปากหม้ออยู่กี่ชนิด อ่ะสับสนไหมคำถามสับสนไหมที่แกบอกที่แกทำอยู่เนี่ยสองหม้อเนี่ยมันจะมีสองอันสองแบบเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรมีอยู่สองอย่างที่เป็นแบบนี้นะคะที่เป็นแบบนี้ตอบมาได้เลยนะคะสามท่านที่ตอบเข้ามาเร็วที่สุดค่ะตอบเข้ามาเร็วที่สุดจะได้รางวัลของเราไปเลยนะคะมาแล้วนะคะมาแล้วนะคะคุณสุภัตรา คุณสุภัตราแฟนตัวยงยกกำลังแปดของเรา <laughs> มาเลยคุณสุภัตรา เล่นเกมกันค่ะเล่นเกมกันค่ะตอนนี้ใครที่อยากจะกินขนม นี่นะคะคนนี้นะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยขนมอร่อยอร่อยจากร้านจังหวัดแซ่บนี่นะคะแค่ตอบคำถามมาแค่นั้นนะคะว่ามีขนมอะไรบ้างมาแล้วค่ะ
อันนี้
คุณสุภัตราตอบมาท่านแรกเลยนะคะ เราจะให้พี่โอเป็นคนเฉลยนะว่าว่าถูกหรือเปล่าขนมอันแรกที่มีในร้านค่ะสาคูไส้ถั่ว
ถูกต้องครับ
ถูกต้องนะคะอันที่สองค่ะ ปากหม้อไส้ถั่ว
ถูกต้องครับ
ถูกต้องนะคะคุณสุภัตราตอบถูกต้องนะคะหนึ่งท่านได้รับรางวัลไปแล้วนะคะ ท่านที่สองท่านที่สอง คุณขวัญชนกน่าจะเป็นคุณขวัญชนกนะคะตอบมาสองอย่างบอกว่ามีสาคู กับปากหม้อตอบสั้นๆแบบนี้พี่โอให้ไหมคะ
ให้ครับให้
เอาพี่โอใจดีให้อีกเนี่ย <laughs> แสดงความยินดีด้วยนะคะท่านที่สองมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณขวัญชนกตอบมาถูกต้องสาคูกับปากหม้อจ้าพี่โอให้ถูกต้องนะจ๊ะ คุณอิงคุณอิงท่านที่สามนะคะตอบมาว่า สาคูไส้ถั่วร้อน
ถูกต้องครับ
เอาได้อีกนะคะได้พี่โอใจดีจังเลยนะคะกับอย่างที่สองคือปากหม้อไส้ถั่ว
ได้ ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะผู้ได้รับรางวัลของเรานะคะตอบคำถามมาทั้งสามท่านพี่โอใจดีให้หมดเลยนะคะท่านแรกเลยคุณสุภัตราท่านที่สองคุณขวัญชนกแล้วก็ท่านที่สามคุณอิงนะคะขอบคุณมากมายเลยค่ะส่วนท่านต่อต่อไป ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจนะคะมาชิมขนมพี่โอฟรีได้ที่ร้านเลยนะคะให้ชิมฟรีนะพี่โอเนาะ
ชิม ชิมฟรีครับอยู่ในถาดชิมฟรีได้เลย
เออมาชิมฟรีกันเลยนะคะ
ชิมก่อนซื้อบอก
ชิมก่อนซื้อได้เลยวันนี้สามสิบบาททุกกล่องเลยนะคะ
อันนี้พิธีกรชิมก่อน
อ่าแล้วเนี่ยลืมลืมว่าจะกินยั่วๆก่อนเล่นเกมนะคะ
เนี่ยกล่องนี้เป็นนี้ โอเคนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกินยั่วๆก่อนแล้วกันนะคะจะเชื่อเพิ่งไปไหนนะอยู่กันก่อนเดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวจะกินยั่วๆให้กินกัน เอาฉันก็เอาฉันก็วางใหม่ <laughs> วันนี้มีไมค์ตัวเดียวแล้วขออนุญาตก่อนนะคะโซเชียล อันนี้นะคะนี่ก็เป็นขนมของร้านจังวาแซบนะคะขนมสาคูปากหม้อกับสาคู เออสาคูเนี่ยนะ <laughs> สาคู เออสาคูกับขนมปากหม้อแต่เป็นไส้ถั่วล้วนเหมือนกันนะคะจะขออนุญาตชิมที่เป็นแบบสาคูก่อนนะคะจะเชียว ดมก่อน มนุษย์เราอ่ะจะกินแล้วต้องดมก่อน <laughs> อืมนี่ไม่คาวกลิ่นไม่คาวแล้วก็มีไม่มีความหืนความอะไรของน้ำมันเลยนะคะเพราะว่าแกบอกน้ำมันร้านแกน้ำมันใช้น้ำมันน้อยใช้น้ำถ้าเป็นส่วนใหญ่ไม่ให้มันติดกระทะติดหม้อ ทานค่ะข้างในจะเป็นไส้ถั่วนะคะ อืม อืม ตัวนี้แก สาคูตรงนี้ค่ะเราเชื่อค่ะ หนึบ นุ่ม เนี่ยตัวเนี้ย มันจะหนึบ แล้วมันจะนุ่ม เราเคี้ยวเนี่ย เหมือนกินเยลลี่เลยอ่ะ จริงๆจริง เหมือนกินเยลลี่เลยแล้วเวลา กัดลงไปเจอไส้ถั่ว ทำไมอันจริงนั้นที่ไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ <laughs> เจอไส้ถั่ว มันจะแบบ กรุบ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 อะถั่วไม่ได้กรุบกรุบกรอบกรอบ อืม พี่อ๋ออร่อยมาก อร่อยมากทุกครั้งที่มาขายที่ตึกสุนีอร่อยทุกครั้ง สาคูไส้ถั่วของพี่อ๋อค่ะจังหวัดแซ่บอะ มีมาตรฐานในการทำอาหาร สุดยอดมาก อืม ฮะ ชาวเชื่อเหรอ เขามีพริกมาด้วยอ่ะ ชิมมะ ดีไหมแอดมิน <laughs> ก็เชียร์ตลอดนะแอดมินน่ะเชียร์ตลอดเลยให้กินพริกบ้างอะไรบ้างอ่ะ เพราะจะเชียร์บอกก็ต้องทำใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง เราขอกินที่เป็นแบบ มันแบบนี้ก่อน อันนี้มันปากหม้อนี่ปากหม้อ อืมปากหม้ออัญชันค่ะ อืม อืม นะคะปากหม้อนี่มันก็จะไม่ไม่ได้แน่นเท่าสาคูนะคะเนี่ยมันจะนุ่มมากเลยเห็นไหมคะชาวเชียว
ห่อผักด้วยค่ะ
เฮ้ยจริงมันก็กินกับผักข้างใต้นี้ด้วยเนาะ เออเออมันห่อผักใช่ใช่
ใช่ห่อผักกินกับผักจะอร่อยมาก
เหมือนแอดมินพูดแหละเมื่อกี้มันต้องห่อผัก เดี๋ยวกินสดๆก่อน มันจะตักไม่ค่อยได้อะเพราะมันนุ่มมากเลยอะชาเชียว โอ้ยดูสิ คำเบลเลอร์บัลล่าเลยอะ คำใหญ่มากเลยอะค่ะ ขออนุญาตเลยแล้วกันเนาะ คำใหญ่ก็เอาเถอะเพื่อชาวโซเชียลนะคะ กินยั่วๆจ้า ดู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  ได้ไหมอะแอดมินว่า พยายามอยู่นะ เออ <laughs> อ่ะกินกินยั่วๆจ้า อืม อืม นุ่มมาก อืม อืม ตัวนี้ยังนุ่ม นุ่มมาจากคูอีก อร่อยมาก อืม ดูแก้มดูแก้มมันจะนุ่มจืดหนู น้ำตุยเลยอ่ะอร่อย เรากินกับพริกนะ <laughs> พี่โอพริกพริกพริกเผ็ดไหมคะ
พริกไม่เผ็ดครับเผ็ดพอดีครับ
อืมพี่เขาบอกว่ามันไม่เผ็ด <laughs> เชื่อพี่เขา <laughs> อืม
ไม่เผ็ดจ้า
อืม อืมไม่เผ็ดจ้า <laughs> ทำน้ำตาเล็กน้อย <laughs> พี่เขากินอะไม่เผ็ดหรอกเพราะว่าน้ำจีนโนจี้น่ะกินเผ็ดไม่ค่อยได้ น้องพอได้อยู่นะพอได้อยู่ อืม พอดีพอดีมันตัดกันดีมากเลยค่ะ ไม่ได้หวานมากนะเราเชื่อมันกำลังดีมันรสชาติมันอร่อยอ่ะ มันดีมันอร่อย ร้านเนี้ย สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม จริงๆอร่อยจริงๆมาเลยนะคะนี่กล่องสามสิบบาทเท่านั้นนะคะสามกล่องเก้าสิบนะอย่าไปจ่ายร้อยนะ <laughs> อย่าหลงจ่ายร้อยโอท็อปล่ะนะคะ โอเค ขอบคุณโซเชียลนะคะยังติดตามดูเอเจนซี่กินยั่วๆอยู่นะคะตั้งสิบเก้าท่านเนี่ยขอบคุณมากๆจริงๆแล้วติดตามกันได้ใหม่นะคะโซเชียลวันนี้อีกหนึ่งร้านนะคะใครชอบทานพิซซ่า บ่ายสามโมงวันนี้ได้กินพิซซ่ากันแน่นอนใครจะเป็นผู้โชคดีนั้นติดตามกันได้นะคะใน Live ของเราส่วนคนที่ได้รับรางวัลทั้งสามท่านวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็แคป หลักฐานนะคะใส่เข้าไปในแอดมินให้ด้วยนะ วันนี้ขอขอบคุณมากเลยนะคะร้านจังหวัดแซ่บนะคะพี่โอนะคะ ขอบคุณมากค่ะแล้วก็ผู้ช่วยคนสวยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแต่งหน้าพิธีกรนะคะเครื่องสำอางจากเลฟฟรอนขอบคุณมากเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณ บี เอส ซี Cosmetology ด้วยนะคะที่มาช่วยแต่งหน้าให้ด้วยเครื่องสำอางใช้เลฟรอนนะแต่ว่าคนแต่งเป็น บี เอส ซี นะ <laughs> ใครสนใจไปแต่งหน้าฟรีกันได้เลยนะคะที่เลฟรอนกับ บี เอส ซี นะเขามีเคาน์เตอร์อยู่ ที่ชั้นหนึ่งใกล้ๆกับธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็ธนาคารกรุงไทยนะจ๊ะแต่งหน้าฟรีแล้วก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนใจด้วยนะ โอ้เดี๋ยววันนี้ห้าโมงเย็นน่ะเรามี Live ขายสินค้าของเลฟรอนด้วยนะคะเครื่องสำอางลดราคาพิเศษนะติดตามกันได้นะ กิจกรรมเราเยอะนะคะวันนี้โอเคเจอเจอกันได้นะคะในคลิปต่อไปวันนี้ขอตัวกันแล้วนะกินสาคูก่อน อร่อยมากเลยอะขนาดอิ่มท้องมาแล้วนะเนี่ยนี่ ทำมากับจเจียว อร่อยมากอร่อยมากแอดมินแพนไป อืมสามสิบบาทเองเนี่ย ได้เยอะมาก อร่อยด้วยนี่ผักผักผัก ผักนี่บุฟเฟ่ต์นะนะคะผักนี่บุฟเฟ่ต์เลยนะคะ เดี๋ยวบอกเอาเท่าไหร่ละผักเอาเท่าไหร่เต็มที่เลย
เต็มที่เลยขอเพิ่มได้ด้วย
อืม น่ะเห็นไหม ใจป่านะใจป่านะพี่โอ๋อะ